สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เดินทางไป เที่ยวทะเลสาบเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้กำลังผ่านเมือง phillipsburg ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ก็ ทะเลสาบแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในบริเวณหุบเขาใกล้ๆนี้นะคะ หลังจากผ่าน phillipsburg ไปไม่นานก็จะมีทางแยกเลี้ยวเข้า เลี้ยวขวานะคะเข้าไปเนาะ สำหรับทะเลสาบแห่งเมือง ทะเลสาบฮาเนาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น บ่อน้ำบ่อทะเลที่เกิดจาก ปล่องภูเขาไฟที่มันงวดแล้วนะคะ มันจะเป็นหลุมเนาะ น้ำที่ออกมาก็คือจะเป็นน้ำขังน้ำซึมน้ำซับประมาณนั้นนะคะ นี่ก็คือทางเข้าค่ะ เลี้ยวขวาเข้าไปแล้วก็ผ่านป่าไป ไม่ไกลค่ะ นั่งรถขับรถไปทางแคบหน่อยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็ถึงลานจอดรถอย่างที่กว้างกว้างมากนะคะ ข้างหน้าเนาะ ข้างลานจอดรถเราก็จะเจอป้ายนะคะว่าเนี่ยป้ายประชาสัมพันธ์ ในหุบเขาแห่งนี้สำหรับ ที่เดินป่าสำหรับ ทางเดินป่าเนาะแล้วก็จะเป็น ลักษณะภูมิประเทศ ที่แสดงให้เห็นนะคะ สำหรับ ทะเลสาบแห่งนี้กินพื้นที่ประมาณ 0.16 ตารางกิโลเมตรนะคะ คิดเป็นตารางเมตรนี่ก็คำนวณเองแล้วกันนะคะ ขออภัยค่ะ ทะเลสาบ ฮาเนานะคะ อย่างที่บอกก็คือเป็นทะเลสาบมีพื้นที่กว้าง สำหรับ เหมาะสำหรับการพักผ่อนมาก เพราะว่าในตั้งอยู่ในพื้นที่เงียบสงบนะคะ กลางหุบเขาเนาะ ตรงที่เห็นขาวๆนั้นก็คือ เป็นส่วนหนึ่งของแคมปิ้ง นะคะ ซึ่งถัดแล้วก็ จะเป็น กระท่อมเล็กๆนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของแคมปิ้งเหมือนกันค่ะ ต่อไปเราก็จะว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งโน้นนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปเกี่ยวกับแคมป์ให้ดูกันนะคะ เนี่ยเราก็มาอยู่ถึง อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ นี่คือฝั่งของแคมปิ้งเนาะ เราก็จะมองกลับขึ้นไปตรงที่เรามาเมื่อกี้ก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ พื้นที่ 0.16 ตารางกิโลเมตรนี่กว้างพอสมควรเลยเนาะ ก็สามารถเล่นน้ำได้ข้ามไปได้ค่ะ ก็เอาเรือมาเล่นได้ เอา windsurf เอาอะไรมาเล่นได้นะคะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจที่สุดเลยค่ะ น้ำสะอาด น้ำเย็นเห็นตัวปลาเลยนะคะเนี่ย นะคะที่เขาเอามาชมเอามาเล่นกันนะคะ ก็ สามารถข้ามไปฝั่งนู้นได้ประมาณนี้นะคะ คนเยอะนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เก็บภาพตรงที่มีคนมาให้ชมเนาะ ก็กลัวเรื่องกฎชุมชนก็ว่ากันไป นะคะ สำหรับท่านที่ชอบเดินป่าก็มีทางเดินป่าหลายเส้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ สามารถเดินรอบ ทะเลสาบแห่งนี้ได้ด้วยนะคะ มีปราสาทให้ขึ้นชมได้2แห่งนะคะ ก็ สนใจก็เดินตามมานะคะ ค่ะก็พักผ่อนหย่อนใจกันพอสมควรแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งและก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ